ถ้าฟิล์มไฟฟ้าสไตล์มันเก๋ขนาดเนี้ยใครก็อยากมีปะ ซึ่งที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ต่างประเทศหรือที่ไหนไกลนะ แต่มันอยู่ที่ประเทศไทย ตัวเนี้ยคือฟิล์มไฟฟ้าของ InHouse ที่สามารถใช้แทนโปรเจคเตอร์ได้ ดูซีรีส์หน้าจอใหญ่ ๆ ได้ง่าย ๆ เลย แต่ไม่คิดว่าจะได้เห็นในชีวิตจริง สายคลั่งซีรีส์แบบเราก็อดใจไม่ไหว ฟิล์มไฟฟ้าสุด cool ที่เราฝัน ในที่สุดก็ตามหาจนเจอ
ไม่ใช่แค่ดีไซน์สวย แต่ยังปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการ จะโปร่งใส สบายๆ หรือทึบเพื่อใช้เป็นจอโปรเจคเตอร์ก็ได้นะ แค่คลิกเดียวเอง เปลี่ยนเป็นจอโปรเจคเตอร์สุดชิครับชมซีรีส์หรือหนังเรื่องโปรดได้แบบเต็มจอ บอกเลยว่าคุ้ม
เปลี่ยนบ้านให้น่าอยู่ขึ้นในพริบตา
สายเทคโนโลยีห้ามพลาดเลย ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพจาก InHouse ที่ใส่ใจทุกรายละเอียดทำให้ทุกขั้นตอนง่ายและรวดเร็ว พร้อมดูแลตั้งแต่การติดตั้งจนถึงการใช้งานจริง ให้คุณมั่นใจได้ทั้งคุณภาพและบริการ บอกเลยว่าได้ครบจบทั้งสวยทันสมัยแถมใช้งานได้จริง
เอาเป็นว่าสำหรับคนที่สนใจเนี่ย สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ